องค์ประกอบที่ หก หน่วยที่ เจ็ด ว่าด้วยเรื่องของการดำเนินการแก้ไข เมื่อมีการสอบสวนถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุและการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น ถ้าเราพิสูจน์ได้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากนโยบายและกระบวนการทำงานที่ไม่เอื้อต่อความปลอดภัยของพนักงาน เราก็จะต้องเตรียมนโยบายและกระบวนการใหม่ในการทำงาน เพื่อให้พนักงานของเรานั้นมีความปลอดภัยที่มากขึ้น หรือถ้านโยบายและการทำงานนั้นดีแล้ว แต่ความผิดพลาดอยู่ที่ลักษณะทางกายภาพ เช่นอุปกรณ์ หรือว่าวัสดุในการทำงาน เราอาจจะต้องจัดเตรียมเรื่องการซื้ออุปกรณ์ หรือว่าวัสดุครับ เมื่อเลือกได้แล้วว่าเราควรจะเตรียมนโยบายและกระบวนการใหม่ หรือว่าจะซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยน แล้วก็จะต้องแจ้งข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ หรือว่ากระบวนการให้กับพนักงานรับฟังครับ จัดให้มีการฝึกอบรมที่เหมาะสมให้กับพนักงาน เข้าใจถึงกระบวนการใหม่ หรือว่าการใช้อุปกรณ์หรือวัสดุใหม่ๆที่เราจัดซื้อ มีการจัดการในรูปแบบใหม่ที่เหมาะสม และจะต้องมีการทบทวนกระบวนการใหม่นี้ ที่เราได้นำมาใช้ในการทำงานมากขึ้น หลังจากนั้นเราจะต้องรู้แล้วล่ะครับ ว่ามีผลกระทบใดๆเกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนนโยบายกระบวนการ หรือว่าการเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์อะไรตรงนี้ไหม เราจะต้องเอาผลที่ได้นั้นไปเปรียบเทียบกับกระบวนการเดิม ว่ายังเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนกระบวนการแล้ว การเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นเยอะกว่าเดิม เราก็จะต้องมีการประมวลผลตรงนี้ด้วยนะครับ